สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าทีมงานบุญพารวยครับพ่อพี่น้องครับ เมื่อนี้เฮาก็มาอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งนะครับซึ่งเฮาได้มาถ่ายทำ อ่า ตัวเลข นำเสนอพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับแฟน แนวทางตัวเลขนะครับ นั่นก็คือเณรน้อยมหัศจรรย์นะครับงวดที่แล้วให้ศูนย์สามห้านะครับออกศูนย์สามครับพ่อแม่พี่น้องครับ สาเหตุที่เณรน้อย เพิ่นปล่อยตัวเลขตัวเบอร์นะครับแอดก็ได้มาสอบถามชัดเจนแล้วเป็นหยังนะครับเพิ่นได้ปล่อยตัวเลขสู่โซเชียล หนึ่งในหันก็คือเพิ่นอยากได้กุฏิครับพ่อพี่น้องครับแอดก็เลย มาถ่ายด้านในบรรยากาศว่าเพิ่นอยู่จังใดจริงบ่เพิ่นบ่มีกุฏิอยู่น่ะอีหลีบ่ที่จริงแล้วนะครับกุฏิก็มีหลายหลังอยู่นะครับก็ สินับได้อยู่ตอนนี้ก็มีอยู่ สามสี่ หลังครับแต่ว่าเป็นกุฏิที่ ชำรุดทรุดโทรมนะครับก็เฮ็ดตามมีตามเกิดขี้ไล่ก็กระตอบพ่อพี่น้องดีขี้ไล่ก็เถียงหน้าเดี๋ยวแอดสิพายางก็ไปเบิ่งมาแม่แม่มา อืมเดี๋ยวไปเบิ่งหลังในกันครับผม
ไปไปเบิ่งอันศาลาเขา
อืม กะสิหกแน่จักหน่อยนะครับเนื่องจากว่าเป็นวัดป่านะครับแต่ว่าก็พอได้อยากได้กินอยู่หมายถึงยุงนะครับเด้อ อืม พอได้อยากได้กินบ่อึดแต่แนวสิกินหมายถึงยุงครับ นี่คือ หลังหนึ่งครับพ่อพี่น้องนี่คือหลังหนึ่ง ถ่ายไกลๆเอานะครับนี่ นี่คืออีกหลังหนึ่งนะครับกุฏิพระที่จำพรรษาอยู่นี่มีอยู่สิบรูปอีกเน้นอีกสองรูปนะครับแต่ว่าอ่า มีกุฏิอยู่แค่สี่หลังครับพ่อพี่น้องครับกุฏิอยู่แค่สี่กุฏินะครับ อันนี้ก็ดีแน่นี่ที่พ่อพี่น้องเห็นด้านหน้าคือกุฏิที่ดีแน่บ้านนี้ที่พาไปเบิ่งกุฏิที่ เพิ่นอยู่แบบ สมถะอีหลีเดี๋ยวที่พาไปเบิ่ง อ่าหลังคาได้หาผ้าเตียนมาคุ้มไว้คือกันคือจังอาจารย์ธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองเลยคือกันเป๊ะ นะครับ นี่ครับพ่อพี่น้องครับ อ่าเมื่อนี้กลับมาขออนุญาตบอกบุญพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ก่อนที่ไปฟังคำเว้าคำจาก่อนที่ไปขอตัวเลขต่องวดซึ่งไอ้เน่นก็บอกว่าได้แล้วตัวเลขนี่งวดนี้แห้งสิออกฮอดสามตัวเพิ่นวางสั่นเออแต่ว่าจริงเท็จซ้ำใดนี่ก็เฮาก็มาวิเคราะห์กันมาพิจารณากันเบิ่งว่าวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกห้านี่อ่าสิมีความเป็นไปได้ซ้ำใดในส่วนของตัวเลขไอ้เน่นงวดนี้ซึ่งเพิ่นก็บอกว่า ปู่เพิ่นมาให้เป็นโตภูมิเพิ่นมาให้เป็นโต เอ้า ใช่ล่ะอาจารย์อยู่ใช่ล่ะ นี่ครับ
โอ้ได้ใส่ผ้าเต็นคุ้มหลังคาเนาะค่ะ
สภาพที่เพิ่นอยู่เพิ่นได้ใส่ผ้าเต็นคุ้มนะครับเนื่องจากว่าเวลาเพิ่นพักผ่อนหรือว่าเวลาเพิ่นทำสมาธินั่งกรรมฐานอยู่ในกุฏินี่มันสิมีน้ำหัวลงมานี่ครับพ่อพี่น้องอันนี้ก็ มันหัวตัวเพิ่นค่อยได้เอาผ้าเต็นคุ้มไว้ครับนี่เนาะ ประตูด้านหน้าครับเป็นประตูแบบ วี ไอ พี First Class ครับพ่อพี่น้องครับ อ่าระดับ วี ไอ พี First Class นะครับ นี่ครับ ผมก็ว่าอยู่ว่าเพิ่นอยู่ได้จังไดแต่ว่าก็ถือว่ายังดี อ่าบางรูปเพิ่นก็ยังมีกุฏิอ่าที่ชำรุดทรุดโทรมนี่มีกระต๊อบน้อยๆพอได้ บำเพ็ญเพิ่นเนาะแต่ว่าเฮาสิพาไปเบิ่ง อ่ารูปที่เพิ่นบ่มีเพิ่นอยู่จังไดเพิ่นกินจังไดเพิ่นนอนจังไดเดี๋ยวแอดสิพาพ่อพี่น้องไปเบิ่งความลำบากของเพิ่นครับพ่อพี่น้องครับ เอาบัดนี้เฮาสิมาเบิ่งอีกมุมหนึ่งของพระสงฆ์องค์เจ้าว่าเพิ่นจำพรรษาจังไดในวัดว่าอารามแห่งนี้ครับพ่อพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับผม สถานที่ที่อยู่ด้านหน้าพ่อพี่น้องที่เห็นนี่ก็คือเขาเจ้าเอิ้นว่าศาลา นะครับที่จริงศาลาเนี่ยนะครับเพิ่นก็สิเอาไว้ถ้าเฮ็ดกิจของสงฆ์บ่ว่าสิเป็นถ้ำวัดหรืออิหยังหลายๆอย่างนะครับแต่ที่นี่บ่แม่นครับมองนี่บ่แม่นเป็นที่พักของพระสงฆ์องค์เจ้าเนื่องจากว่าบ่มีกุฏิครับผมบ่มีกุฏิสิจำพรรษา ด้านหน้าพ่อพี่น้องนี่ก็คือเต็นท์นะครับ พระสิบรูป บ่มีกุฏิสิจำพรรษา เณรอีกสองรูปรวมแล้วเป็นสิบสองรูปครับพ่อแม่น้องครับ แต่ว่าต้องได้มานอนพักอยู่ในเต็นท์ เพื่อว่าสิ จำพรรษาให้พ้นพรรษานี่ไปให้ได้ แต่ว่า เต็นท์อยู่นี่ก็มีอยู่สามเต็นท์ครับ นี่ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับปกติแล้วพระจำพรรษาต้องจำที่กุฏินะครับไม่ใช่ใช่จำที่เต็นท์นะครับจำพรรษาก็ได้ มีอีกเต็นท์หนึ่งอยู่ฟังพุ่นครับพ่อแม่พี่น้องครับผม ที่เพื่อนพับไว้เพื่อนพับเก็บไว้
ห่างแล้วล่ะส่งสิห่าง
ขันมาเบิ่งยังมันขึ้นเนี่ย นะครับบ่แม่นสิมีแต่เต็นท์เท่านี้สิแม่น สิบ่เต็มบ่ครับนี่นี่ครับผม อันนี้ก็ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านทุกคนเด้อครับผมถ้าอยากเฮ็ดอยากสร้างอยาก ทำในส่วนกุฏิผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพเฮ็ดกุฏิให้พระสงฆ์องค์เจ้าจำพรรษาในวัดว่าอารามแห่งนี้ก็เรียนเชิญครับพ่อแม่พี่น้องครับ เดี๋ยวหันมาเบิ่งมุมนี้อีกจักหน่อยครับมุมนี้ก็คือเพิ่นกำลังสร้างพระประธานนะครับอ่าซึ่งองค์พระประธานเพิ่นก็แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็ยังบ่แล้วทั่วโลดีหรอกครับ นี่ครับผมยังบ่แล้วทั่วโลดี อ่านี่ครับผม ฐานเพิ่นก็ มือผมมามื้อนั้นก็เห็นสร้างเฮ็ดอยู่แต่ว่าก็ยังบ่แล้วเสร็จนะครับ แล้ววันนี้ผมก็มาสงสัยหม่องนี้ละมื้อนั้นก็ถามก็ได้ หม่องที่พ่อแม่พี่น้องเห็นโกนจกโลกอยู่นี่บ่แม่นหยังครับผม อยู่หน้าอยู่ใต้ฐานพระประธานนี่ก็คือ หม่องที่ที่หยอดแผ่นทอง เขาเจ้าว่าทำแผ่นทองไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปเนี่ยนะครับเพื่อให้เป็นมงคลให้เป็นสิริมงคลกับครอบครัวให้กับตัวเจ้าของเองนะครับเป็นการเสริมดวงเสริมบารมีพร้อมเป็นการสะเดาะเคราะห์ไปในตัวทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนี่ล่ะเพิ่นเฮ็ดไว้เฮ็ดหยังเพิ่นเฮ็ดไว้เพื่อการนี่สิ่งนี้ล่ะครับพ่อพี่น้องครับเอานี่เนาะก็คือสิฮู้กันแล้วลางคนก็สิสงสัยว่าเพิ่นจ่อไว้เฮ็ดหยัง เออนี่ครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับก็มี อ่า ผู้มีจิตศรัทธาจากต่างประเทศนะครับ เพิ่นก็ได้โอนจตุปัจจัยมาซอยทั้งวัดว่าอารามแห่งนี้ก็ เป็นจำนวนเงิน เจ็ดพัน บาทครับมื้อนี้ก็ได้เพิ่นเห็นสภาพ เพิ่นเห็น อ่ากำลังเฮ็ดกำลังสร้างเพิ่นก็เลยมีศรัทธาโอนมา เจ็ดพัน บาทเพื่อที่มาซอยเฮ็ดซอยสร้างในวัดว่าอารามแห่งนี้ ในส่วนนี้เป็นโรงครัวเด้อพ่อพี่น้องครับผมเป็นโรงครัวแต่ เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดให้เป็น อ่าหม่องพักหม่องเศร้าของ อ่าพระสงฆ์องค์พระเจ้าเพิ่นคือกัน
โอ้แม่นอีหลีนี่แหละเต้นอยู่นี่เลยค่ะ
นี่ครับนี่ มีเต็นท์อยู่นี่ครับผมนี่ครับ อ่าผู้ใดมีเต็นท์ก็ได้นอนเต็นท์ผู้ใดบ่มีเต็นท์ก็บ่ได้นอนเต็นท์ ครับผมนี่ครับ อ่าอันนี้คือ ความจริงที่ อ่า ต้องพ่อพี่น้องลองเอาไปวิเคราะห์เอาไปพิจารณาเบิ่งว่าเปลี่ยนแต่เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลนำเพิ่นบ่เนาะ อ่า จังซี่ล่ะครับวัดที่ลำบากพ่อพี่น้องเอ้ยวัดที่ที่ลำบากวัดที่อ่าจนวันต่อไปวัดที่บ่มีเงินมีทองเฮ็ดบ่มีเงินทองสร้างพระสงฆ์องค์เจ้าก็ได้อยู่จังซี่บ่คือวัดใหญ่เพิ่นวัดใหญ่เพิ่นบ่เอื้อแต่หม่องที่อยู่ที่เซาแต่วัดน้อยเนี่ยอยากมีแต่ว่าหังบ่มีเด้อพ่อพี่น้องเด้อ อืมเอาบัดนี้ก็คือสิเห็นแล้วนะครับแต่ห้องนงห้องน้ำก็ ยังบ่มีนะเอาง่ายๆอ่าที่ผ่านมาแอดไปทำทั้งวัดพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองอ่าแอดก็คิดว่าถ้าพญานาคทั้งพุ่นแล้วแอดก็สิมาซอยเฮ็ดซอยสร้างทั้งพี่ก็หวังว่า เอฟ ซี ทุกท่านคือสิให้กำลังใจอ่าสิตามมาซอยเฮ็ดซอยสร้างทั้งวัดว่าอารามแห่งนี้ให้แล้วทั่วด้วยดีไปพร้อมๆกันเนาะ เอาตั้งพุ่นห้องน้ำโอ้ยห้องน้ำพระสิบสองรูปห้องน้ำมีอยู่สามห้องอยู่จังไดเนาะนี่เนาะ พุ่นน่ะมีอยู่สามมีอยู่สามที่ห้องนี่นี่ครับพ่อพี่น้องครับด้านพุ่น
แวบๆอยู่ทั้งพุ่นน่ะ
โอ้พุ่นครับผม ห้องน้ำห้องในก็ได้เนาะ อ่า เปลี่ยนศาลงศาลาจังสิพ่อพี่น้องกับเบิ่งเอารถครับผมเพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้าง อ่า เพิ่นอยากแล้วอยู่แต่ว่ามันบ่แล้วเนื่องจากว่าบ่มีจตุปัจจัย ครับ นี่ละมองเป็นตาซอยเพิ่นเป็นตาซอยเฮ็ดซอยสร้างอีหลีก็คือหม่องจังซี่ล่ะครับหม่องที่ยากจนหม่องที่เพิ่นลำบากเพิ่นต้องการอีหลีเพิ่นขัดสนอีหลี อ่าหม่องจังซี่ละหม่องเป็นตาซอย อ่ะบัดนี้ไปฟังไอ้เนียนท่อนตัวบัดนี้อ่ารวยไม่เลิกมีหยังอีกว่าสิพาไปไสบัด
พ่อแล้วจ้ะ
ฮะ โอ้เจ้าภาพหน้าต่างบ่อาจารย์ หน้าต่างบานเท่าไหร่ครับผม นมัสการครับผมไอ้เน่น
นมัสการค่ะ
ครับ เจริญพรครับ
อืมครับผมตอนนี้เขากลับมาอยู่กับไอ้เน่นน้อยมหัศจรรย์นะครับนี่คือเรียกเก้าไอ้เน่นครับผม นี่ละสาเหตุที่ เอฟ ซี โทรมาหลายๆ บอกว่าไปตามไอ้เน่นน้อยมหัศจรรย์ให้ย่างเร่งด่วนเลยว่าสั่น นี่ครับผมตัวเลขเก้าคนก็คืองวด อ่า วันที่สิบหกกันยายนสองห้าหกห้าเด้อพ่อพี่น้องนึกว่าแม่นงวดนี้เด้ออย่าฟ้าเอาไปซื้อเด้อพ่อพี่น้อง งวดนี้ยังบ่ได้ถามไอ้เนียนอยู่นะครับอันนี้เอา ดี เอ็น เอ เก่าให้เบิ่งซื่อๆ อ่าว่าพ่อพี่น้องพากัน ได้โชคได้ชัยน้ำเพิ่นบ่หลายท่านหลายคนก็ได้โชคได้ชัยอยู่ดอกบอกว่าเอาตามไอ้เนียนให้เนี่ยเด้อว่าซั่น ไปตามอีกเนี่ยไปตามอีกเนี่ยโทรมาหลายหลาย มื้อนี้ก็เลยสิมารบกวนไอ้เนียนคือเก่าน่ะ ได้ไปเลขนะไอ้เนียนว่าเพื่อนว่า งวดนี้ฝันไป
ฝันแล้วครับ
ฝันแล้ว
แม่นครับ
นั่นเห็นบ่ ได้ตัวเลขแล้วมาบ่เสียเที่ยวตัวสั่น เออถือว่าชัดเจนมาฮอดแล้วก็สิได้ตัวเลขตัวเบอร์ฝากต้อนพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เออ เอฟ ซี ดีใจหุ่มๆเลยโอ้ยไปอย่าเสียเที่ยวได้แอดว่าสั่น มี เอฟ ซี โทรหาบ่ล่ะครับผมมีข้าเจ้าโทรหาบ่
บ่มีครับ
โอ้เที่ยวก่อนเขาบ่ได้ลงเบอร์โทรบ่
ค่ะ
โอ้เที่ยวก่อนบ่ได้ลงเบอร์โทร
แม่น
นะครับสมมติว่า เอฟ ซี ที่โทรมาถามโดยตรงกันกับไอ้เน่นนี่สะดวกให้เบอร์โทรเพิ่นบ่ครับไอ้เน่นครับ
สะดวกครับ
หมูสะดวกเนาะอ๋อโอเคก็สิเอาเบอร์โทรลงให้ เอฟ ซี บัดนี้เพิ่นก็สิบ่ได้โทรผ่านผมนี่บัดนี้เพิ่นสิได้โทรหาไอ้เน่นเลย ได้ตัวเลขตัวเบอร์ตัวใดเพิ่นก็ให้เพิ่นถามมาโลดไอ้เน่นก็บอกเพิ่นโลดเพิ่นสิได้ร่วมเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลนำไอ้เน่น ว่าเพิ่นตัวเลขตัวนี้นี่ งวดนี้นี่ฝันว่าจังจังใดได้ตัวเลขตัวใดครับไอ้เน่น ว่าเพิ่นตัวเลขงวดนี้นะฝันฝันจังไหนฝันเป็นเรื่องเป็นเล่าวบ่คือฝันได้เป็นตัวคือจังไหนครับ
ฝันได้เป็นโตครับ
ฝันได้เป็นตัวอีกแล้วงวดนี้ก็ได้ อืมฝันได้เป็นตัวสุงวดเนาะ ตัวใดล่ะไอ้เนี่ย ลอยฟังในครับผม
เลขสามตัวมี สามเก้าหนึ่งครับ เลขสองตัวมีแปดสองหนึ่งแปดครับ
แปดสองกับหนึ่งแปด
แม่นครับ
เลขสามตัวอันไหนก่อน
สามเก้าหนึ่งครับ
สามเก้าหนึ่ง
เม็ดเดียวเลยตัวนี้
อืมหามาให้เป็นตัวของที่พุ่มคือดีข้างแน่แต่พุ่มก็ได้ มาให้เป็นตัวเป็นตัวโลดตัวนี้ ว่าต้องมาตีให้มันยากตัวนี้เนาะไอ้เนี่ยเนาะ งวดวังหนึ่งอย่าลืมมาไอ้เนี่ยให้มาศูนย์สามห้า ตาคู่หนาออกเลยดิ ออกตรงๆเลยบ่ได้กลับดิศูนย์สาม
ศูนย์สาม
เออคันมันออกข้างหลังพอแห้ง ไอ้เนี่ยกับว่าจับเจ็ดมาใส่เนี่ยเนาะก็จะได้เศร้าใส่สามตัวตรงยักบาทเนี่ยกับว่า เออ
เน้นเป็น
จับเจ็ดมาใส่เนาะเพราะว่า
เจ็ดบ่พระเป็น
เลขที่ไอ้เนี่ยให้ไปคือศูนย์สามห้าเด้อพ่อพี่น้องเด้อ ศูนย์สามห้าเลขที่ออกก็คือเจ็ด ศูนย์สาม อืม ผิดผิดหลักหนึ่งวันต่อไป แต่ว่าศูนย์สาม เอฟ ซี เพิ่นก็ถือน้ำอยู่ดอกเพิ่นก็บอกว่าไปตามไอ้เนี่ยให้แน่ว่าซั่น หลายท่านหลายคนก็บอกว่าขอเบอร์ไอ้นี่เนียนมานำเนเด้อที่โทรถามเพิ่น เฮ็ดบุญเฮ็ดทานน้ำเพิ่นว่าซั่นเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างอีหยังน้อวัดเพิ่นว่าซั่น อ่า ก็เลยมาขออนุญาตเอาเบอร์โทรลงจักหน่อยว่าซั่นงวดนี้ก็ได้เนาะ ว่าเพิ่นว่าในส่วนตัวเลขนี่ต่อ ต่อจากนี้ไอ้เน้นฝันเที่ยเดียวบ่งวดหนึงเฮ็ดจังไดเฮ็ด อาจสิมาตามกลางโค้งแล้วโค้งสุดท้ายจังซี่บ่เฮ็ดแล้วแต่
ก็ตามโค้งและโค้งสุดท้ายนี่ล่ะครับ
โอ้ก็สิมาจอบเบิ่งเรื่อยๆจังซี่บ่ครับ
แม่นครับ
อืมเอาให้มาจอบเบิ่งเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวก็สิคอยมาจอบเบิ่งดอกไอ้เน้น คาเทียมีการเปลี่ยนแปลงอันนี้คือชัดเจนแล้วบ่เฮ้ หรือว่าบ่ชัดเจนหรือมีการเปลี่ยนแปลงจังไดเดี๋ยวก็คอยตามกันไปเนาะไอ้เน้นเนาะ
ครับ
โดยส่วนมากแล้วบัดนี้ เพิ่นให้มา แล้วจังเสีย เพิ่นสิมาเปลี่ยนแปลงอีกบ่สุงวดสุงวดที่ผ่านมาครับผม
บ่มีครับ
บ่มี
ครับ
โอ้ ฟังเด้อครับพ่อพี่น้องครับไอ้เน่นเพิ่นขันคือให้แล้วเพิ่นมาให้แล้วก็คือให้เลย นะครับโค้งสุดท้ายคือว่ากลางโค้งนี่ก็สิบ่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆโดย โดยที่ผ่านมาวันต่อไป
แม่นครับ
แต่ว่างวดที่สิฮอดนี่สิเปลี่ยนจังไดก็ ถ้าเบิ่งก็ที่เพิ่นมีการเปลี่ยนแปลงจังได เออก็ค่อยติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับกลางโค้งก็สิมาตามฝากต้อนพ่อพี่น้อง เอฟ ซี อีกอืม เอาเฮ็ดคลิปคือว่าได้ยินเสียงไอ้เนียนว่าซั่นเขาเจ้าว่าก็ได้ยินเสียงแต่บุญพารวยบุญพาสวกว่าซั่น ไอ้เนียนเพิ่นบ่เว้าครับผมก็เลยเว้าย่านพ่อพี่น้องเหงา มาถ่ายหยังให้เบิ่งมาถ่ายผ้าเหลืองให้เบิ่งบ่ว่าสิว่า เนาะ
ไอ้เน่นกะไอ้เน่นกะบ่ใครเว้าเนาะ
ไอ้เนียนเพิ่นบ่เว้า ถามคำใดก็ถามสองคำก็บ่ได้คำหนึ่งครับพ่อพี่น้องเอาก็ได้แต่เลขนี่ละฝากต้อนพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ก็ได้ กันชอบก็จัดกันขัดก็ผ่านครับ ทางช่องก็นำเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นเอากะที่เน้นย้ำให้ ในส่วนตัวเลขเณรน้อยมหัศจรรย์งวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกห้า ในส่วนเลขบนเพิ่นกับฟันมาสาม เก้าหนึ่ง แต่นะครับอย่าลืมงวดวังเรื่องนี้เพิ่นให้ศูนย์สามห้ามันออกศูนย์สาม อ่างวดนี้ให้สามเก้าหนึ่งนี่สิออกสามเก้าวะเออ ก็ลองวิเคราะห์เบิ่ง นะครับแอดก็เว้าสู่ฟังซื้อดอกว่าแล้วแต่ดุลพินิจไผมันดอกอันนี้ก็ได้ อืม เลขล่างบัดนี้ ให้ว่าเป็นล่างบ่เนาะบัดนี้อันเลขสองตัวนี่ให้ทั้งบนทั้งล่างบ่ไอ้เนี่ยเฮ้ยจังไดสองตัวนี่จัดทั้งบนทั้งล่างเลยบ่เฮ้ยจังได เฮ้ยล่างกับฟันแต่ล่างหมดบ่ เฮ้ยจังได เลขสองตัวนี่ เอาบนเอาล่างน้ำบ่
เอาครับ
บนผสมล่างพร้อมเนาะเอา
แม่นครับ
บ่เป็นเสื้อแต่ล่างเด้อพ่อพี่น้องเด้อขันออกบนนี่สิโอ้เอา อ่าฉะนั้นแล้วก็ ล่างน้ำกับบนพร้อม ซื้อไปแล้วก็แล้วอย่าลืมซื้อกลับพร้อมนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมีความเปลี่ยนไปได้ ไอ้เนี่ยเราก็บ่ได้ฟันธงว่าสิ มันต้องออกตัวตรงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็มีตัวไปตัวกลับเนาะซึ่ง งวดที่ผ่านมาก็ถือว่าถืออยู่ งวดนี้เราก็ลอง ซิมต่อไปฟังเบิ่งต่อไป อืมถ้าที่มีโอกาสได้โชคได้ใช้ได้เฮ็ดได้สร้างน้ำเพิ่นต่อไป อืมสำหรับเบอร์โทรก็ อยากโทรถามเพิ่นโทรถามสารทุกข์สุขดิบโทรถามตัวเลขตัวเบอร์ก็โทรหาไอเน่นได้โลด ในส่วนตัวอ่า ในส่วน อ่าเบอร์โทรศัพท์ก็ได้อืม ไอเน่นเราบ่นอนนี่ย่ำขึ้นก็ได้ บ่แม่นถ่าโทรนั่งบ่แม่นถ่าโทรศัพท์เนี่ยเรานั่งสมาธิ เรากรรมฐานเรา ลางเที่ยเราก็สิ เฮ็ด ภารกิจของเราล่ะวันต่อไปอืมอันนี้ครับพี่น้อง ก็ คือที่ชัดเจนแล้วนะครับตัวเลขก็ได้เดี๋ยวผมสิแปะไว้ด้านล่างให้นะครับสำหรับตัวเลข ก็ได้ เอาแม่แม่มีหยังถามไอ้เนียนบ่บัดนี้
ก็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 ชัดเจนแล้วเนาะค่ะก็สิบ่ได้ถามหยังแล้วชัดเจนแล้วค่ะค่ะ
อืม อืม ผมว่าผู้เดียวเก็บคว้าเลยนี่ว่ามันอยู่ผู้เดียวดิเด่น ไอ้เนียนกับบ่เว้านะ
ไอ้เน้นก็บ่เว้า
จักที่ถามหยังเล่าก็ถามได้แต่ตัวเลขเท่านี้
ค่ะ
เราก็บ่เว้าเนาะ
ครับ ครับผม
คันเราเว้าสิไคอยู่เด้
เออเราเว้าก็สิใคร
ไอ้เณรบ่อยากได้อิหยังหลายเณร
แต่ว่า
อืม
ไอ้เน้นเพิ่นก็เน้นให้คือสามตัวบนนั่นคือเก่าล่ะค่ะ
อืม เออเว้าแล้วก็ลืมถามตัวละอัน เอฟ ซี เพิ่นถามมาอยู่ว่าไอ้เนียนเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างหยังเพิ่นปล่อยเลขปล่อยเบอร์นี่เพิ่นอยากได้หยังบ่ว่าซั่นเว้าแล้วก็ได้
หลักหลักนี่ก็คือกุฏิครับ
อยากได้กุฏิ
แม่นครับ
วัดเฮามีกุฏิไปเนียน
มีบ่เพียงพอครับ
มีบ่เพียงพอตอนนี้ อยู่วัดเฮานี่เนาะ พระนอนเต็นท์
แม่นครับ
ในกลางเต็นท์นอนบ่มีกุฏิโอ้
แม่นครับ
แม่นแล้วบัดนี้ ผมสิไปถ่ายทั้งเต็นท์ผมเห็นอยู่ผมย่างกายมาเห็นเต็นท์เรียกเราทราบผมว่าเต็นท์ในไม่ออกจำมาจำศีลน้ำนี่หั่น บ่แม่นมันบ่ไอ้เนี่ย
บ่แม่นครับ
เต็นท์พระตัวนี้
แม่นครับ
ห่วยพระจำพรรษาบ่มีกุฏิพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจะเลียตนชาติเดี๋ยวผมสิพาย่างไปเบิ่งครับ อ่าเดี๋ยวผมสิพาย่างไปชมบรรยากาศในวัดว่าเพิ่นอยู่จังไดพระทั้งเบิดมีจักรูปครับเน้นจักรูปครับผม
พระมีสิบก็บอก
พระมีสิบ เณรมีสองครับ
พระมีสิบเณรมีสองกุฏิมีสาม
แม่นครับ แม่นครับ
อืม ซึ่งนอกเหนือจากหันก็คือจากทั้งเณรทั้งพระนี่ต้องนอนเต็นท์กลางเต็นท์นอน
แม่นครับ
โอ้วันมันไปแคมปิ้งเนาะมาคักแน่แถวบ้าน เอาเจ้าไหนก็สิรบกวนไอ้เนียนซ้ำนี่ในส่วนตัวเลขงวดนี้ก็ได้เนาะเดี๋ยวผมสิขออนุญาตไปถ่ายทั้ง อ่าเต็นท์ที่ อ่าพระคุณเจ้าเพิ่นมาจำพรรษาอยู่นี่เพิ่นได้หลับได้นอนอยู่จังไดเพิ่นมีหม่องหลับหม่องนอนบ่เดี๋ยวสิไปถ่ายทั้งกุฏิพร้อมเพิ่นอยู่จังไดเนาะให้ว่าวัดเฮานี่เอาไงว่าบ่ทันมีกุฏิละไป อือกุฏิก็พวกกินกำลังสิเบิดแล้วผมย่างไปสำรวจเบิ่งวังหนึงหั่น อือ
เวลาฝนตกมากก็สิลำบากอยู่เนาะค่ะ
โอ้ยก็สร้างว่าเนาะ
นอนเต็นท์ ค่ะ
พระจำพรรษานี่ก็สำคัญกับอยู่กุฏินี่ล่ะ
ค่ะ
เพราะว่าจำพรรษามันจำหน้าฝนพอดีเด้
ค่ะ
แม่นบ่ซั่น
ค่ะ
คันจำหน้าฮ้อนก็บ่ยากแล้วนอนใส่ปากกดนอนโลดแล้ว ปากกดปฏิบัติโลดแล้วเนาะ อืมเอาเอาสั้นต่อวันนี้รบกวนไอ้เนียนซ้ำนี่เด้อไอ้เนียนขอบคุณหลายๆไอ้เนียนครับผม
ครับสาธุครับ
ขอบคุณค่ะ